ย้อนเวลากลับไปช่วงราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นักร้องลูกทุ่งชื่อดังระพิน ภูไทต้องเผชิญข่าวลือในทางเสียหายอย่างหนักหลายอย่างเป็นต้นว่าเขาเป็นนักร้องเนรคุณลืมบุญคุณผู้สร้างบ้างละลือว่าเขาเป็นนักเลงมีเรื่องชกต่อยกับสังข์ทอง สีใสบ้างละรวมไปถึงมีข่าวโครมครามออกมาว่าระพิน ภูไทยิงปืนสร้างความแตกตื่นยกใหญ่พอเจอหลายๆเรื่องเข้าเขาจึงเกิดความทุกข์ทางใจจนต้องเขียนจดหมายระบายทุกข์เพื่อชี้แจงความจริงดังที่ปรากฏอยู่ในนิตยสารภาพดาราฉบับที่ สิบเจ็ด ประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งมีใจความโดยสรุปดังต่อไปนี้เรียนท่านที่เคารพและมิตรเพลงแฟนเพลงที่เคารพผ่านหนังสือพิมพ์ภาพดาราผมรู้สึกภาคภูมิใจและปลาบปลื้มใจเป็นที่สุดที่ท่านที่เคารพตลอดจนแฟนเพลงที่รักทุกท่านได้ช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนจนวงดนตรีและพิณภูไทของผมมีชื่อเสียงอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งตลอดเวลาที่ผมทำการแสดงณแห่งหนตำบลใดผมไม่เคยลืมพระคุณและบุญคุณของทุกท่านเลยที่ได้มาให้แรงใจกันอย่างหนาแน่นพระคุณอันนี้แหละครับที่พวกเราชาวคณะระพินภูไทได้อยู่ได้กินและมีแรงใจมีกำลังใจปรับปรุงผลงานให้ทันสมัยและยิ่งใหญ่อยู่เสมอแปลกกว่าทุกครั้งที่เคยแสดงมาแล้ววันนี้ผมขอระบายความทุกข์ที่ผมมีอยู่ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งๆที่ผมไม่เคยเรียนมาเลยในชีวิตนี้อย่างมากก็แค่เขียนเพลงเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ผมมีโอกาสจึงต้องเขียนขึ้นมาจากความรู้สึกของผมที่อยากจะบอกกับทุกๆท่านผมกลัวว่าหากผมตายจากโลกนี้ไปแล้วจะไม่มีโอกาสมาเล่าอะไรต่อมีอะไรให้ทุกท่านได้ฟังทั่วกันเป็นแน่แท้ผมเกิดมาก็ไม่ใช่ลูกผู้ดีมีสกุลหรอกครับเป็นลูกชาวนาจนๆคนหนึ่งเท่านั้นเองก็ดิ้นรนเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยอาชีพสุจริตงานหนักผมก็เอางานเบาผมก็สู้เพราะถือว่าการไม่ทำงานมัวแต่เกียจคร้านอยู่มันก็เท่ากับฆ่าตัวเองในประวัติชีวิตและผลงานของผมไม่เคยด่างพร้อยเสียหายไม่เคยมีประวัติต้องโทษจำคุกไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครแต่ก็ไม่วายมีเรื่องจนได้แหละครับอย่างเช่นเมื่อคราวห้างแผ่นเสียงฟ้องผมอย่างเอาเป็นเอาตายใครๆก็ลงโทษผมว่าผมเป็นคนเนรคุณคนทั้งๆที่ผมไม่ผิดเลยทั้งถูกขู่ถูกปองร้ายต่างๆนานาผมก็พยายามอดทนและทนอดเรื่อยมาในที่สุดห้างแผ่นเสียงก็สู้ผมไม่ได้แทนที่ผมจะเรียกค่าเสียหายเช่นเรียกเงินแสนเหมือนอย่างที่เขาเรียกผมนั้นก็เปล่าเลยครับผมกลับยินดีให้เลิกแล้วต่อกันไม่ต้องการให้เขาลำบากต่อไปไม่อยากมีเรื่องมีราวอยากจะให้หมดสิ้นกันเสียทีแล้วผมก็ไม่เคยไปโพลธนาป่าวร้องกับใครว่าผมชนะคดีเพราะกลัวเขาจะเสียหน้าเสียการค้าเสียลูกค้าเป็นอย่างนั้นเสียอีกแต่มีบางคนไม่เข้าใจหาว่าผมเอาเงินไปล้มคดีหรือเอาเงินไปใช้ทางห้างแล้วเรื่องถึงได้เงียบผมจึงต้องเปิดเผยให้บางท่าน ที่ยังไม่ทราบได้ทราบเอาไว้เท่านั้นเองครับหลังจากนั้นผมก็ได้พยายามรวบรวมเพื่อนฝูงช่วยกันปรับปรุงการแสดงและผลงานด้านแผ่นเสียงก็มีครูไพบูลย์บุตรขันครูสุชาติเทียนทองครูฉลองผู้สว่างและชลธีธานทองช่วยเหลือผมอย่างเต็มที่ซึ่งผมต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยในระหว่างนี้ผมก็ได้รับข่าวจากหลายฝ่ายว่าผมเป็นคนหยิ่งยโสโอหังลืมตัวอยู่เสมอทั้งที่ในชีวิตผมก็ไม่เคยหยิ่งจองหองแต่อย่างใดเนื่องจากการงานของวงดนตรีมีมากขึ้นเวลาผมก็ไม่เคยมีว่างเอาเสียเลยแม้แต่จะปลีกเวลาไปถ่ายทำภาพยนตร์บ้างก็แทบหาเวลาไม่ได้อันนี้ผมก็ต้องกราบแทบเท้าทุกท่านที่เข้าใจผิดไปด้วยว่าด้วยเรื่องทั้งหมดนี้ถ้ามีการผิดพลาดเกิดขึ้นผมขอยอมรับผิดแต่ผู้เดียวในช่วงเวลาที่แฟนเพลงทุกท่านมิตรเพลงให้ความอุปการะผมอยู่นี้ผมอยากจะสนองพระคุณของทุกท่านให้มีความสุขได้รับความเพลิดเพลินลืมความทุกข์ยากไปชั่วขณะหนึ่งหรือไม่ก็มีความสุขสนุกสนานอย่างเต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ก็ยังไม่วายครับผมยังถูกกล่าวหาว่าเป็นนักเลงตั้งแต่ครั้งยิงปืนก็มีข่าวโครมครามออกไปและเมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวว่าผมเป็นนักเลงอีกกรณีชกต่อยกับสังทองสีใสซึ่งความจริงทั้งหมดไม่มีอะไรเลยครับยิงปืนก็เป็นฝีมือของถนอมจันเกตเพราะเขาดื่มสุราเมาไปหน่อยเห็นว่าอยู่กลางทุ่งกลางท่าคงอยากจะลองปืนดูเลยยิงออกไปผมก็ตามไปเสียค่าปรับให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วจึงมีข่าวออกมาและระหว่างมีเรื่องกับสังทองสีใสก็มีข่าวหาว่าผมเป็นนักมวยบ้างเป็นอะไรอีกมากมายล้วนแต่ข่าวไม่เป็นความจริงเลยผมก็บอกแล้วในชีวิตเกิดมาอยากจะอยู่ในความสงบครับไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใครๆอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆเพื่อหาความสุขด้านการแต่งเพลงบ้างต่อเพลงบ้างและหาทางปรับปรุงการแสดงบ้างผมจึงจะมีความสุขตอนนี้ก็ได้ถนอมจันเกตช่วยผมได้มากพร้อมทั้งผมขอฝากดอกรักภูไทยน้องชายร่วมสายโลหิตแท้ๆของผมสักคนหนึ่งตอนนี้ก็ได้บันทึกแผ่นเสียงไปหลายเพลงแล้วแรงใจของทุกท่านเท่านั้นที่จะส่งเสริมให้มีชื่อเสียงต่อไปได้ผมเขียนมายืดยาวหน่อยนะครับเพราะอยากจะพูดกับแฟนเพลงให้ทุกคนได้เข้าใจระพินภูไทเสียใหม่อย่าได้เข้าใจผมผิดไปเลยผมเขียนมาจากขั้วหัวใจของผมเท่าที่จะนึกขึ้นมาได้ขอขอบคุณแฟนเพลงผู้มีอุปการะคุณทุกท่านรวมไปถึงนักจัดรายการและขอบคุณพื้นที่นิตยสารภาพดาราที่ให้ผมได้เขียนระบายความในใจขอบคุณมากครับ
ระพินภูไทเป็นชาวพิษณุโลกโดยกำเนิดเกิดในตระกูลของพ่อค้าขนมซึ่งคุณพ่อบุญมาและคุณแม่เจียมเป็นเจ้าของร้านขนมในตลาดพิษณุโลกโดยเขากำเนิดเป็นลูกชายคนที่สองในจำนวนพี่น้องเจ็ดคนลืมตาดูโลกครั้งแรกเมื่อวันที่แปดตุลาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในวัยเรียนเขาเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนอินศึกษาจนจบม สาม จึงได้ออกมาช่วยพ่อแม่ค้าขายและเที่ยวเตร่เชียร์รำวงตามความต้องการของหัวใจนั่นเพราะเขาคลั่งไคล้ในเสียงเพลงมาตั้งแต่วัยเยาว์นั่นเองโดยเฉพาะเพลงของก้านแก้วสุพรรณทูลทองใจ ชัยชนะบุญโชติและคำรณสัมบูรณานนท์เขาเคยเอาเพลงปรารถนาของทูลทองใจและเพลงลูกทุ่งรันทดของชัยชนะบุญโชติไปประกวดคว้ารางวัลมาแล้วก่อนจะสมัครเข้าสังกัดวงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองเมื่อครั้งที่ตระเวนไปเล่นในตลาดพิษณุโลกที่วงรวมดาวกระจายนี้เขาได้ใช้ชื่อนักร้องว่าเพชรพิษณุโลกแต่ก็ยังไม่พบผ่านความสำเร็จเขามีเหตุให้ต้องอำลาวงดนตรีรวมดาวกระจายออกมาหลังจากนั้นเขาหวนกลับเข้าวงการใหม่ในนามยอดเพชรราชสีมาซึ่งอยู่ในสังกัดของวงดนตรีบรรจบเจริญพรแต่เขาก็ยังไม่ดังจนกระทั่งได้มาพานพบกับครูฉลองผู้สว่างซึ่งตั้งชื่อให้เขาว่าระพินภูไทและมอบเพลงแรกให้อัดนั่นก็คือเพลงลาก่อนความโกหกและอีกหลายๆเพลงโดยเฉพาะเพลงคุณนายโรงแรมที่ทำให้ชื่อของเขาดังคับวงการอีกเพลงคือเพลงคิดถึงพี่หน่อยที่ทำให้แฟนเพลงสาวๆของเขาหลงไหลเข้าไปทั้งเมืองหลังจากที่เขาโด่งดังจากเพลงปีวอกหลอกพี่ลาก่อนความโกหกคุณนายโรงแรมคิดถึงพี่หน่อยและคนสวยใจดำแล้วเขาก็มีผลงานเพลงอัดแผ่นออกมาอีกนับร้อยๆเพลงเพลงชุดสุดท้ายที่เขาไปอัดก็คือเพลงสามครั้งยังจำสาวบ้านน้ำใสแปดห้องหัวใจและเพลงเสียงจากระพินซึ่งเป็นผลงานที่เขาแต่งเองร้องเองในช่วงที่เขาโด่งดังระพินภูไทหรือชื่อจริงว่าบุญมีเรืองรัศมีชื่อเล่นว่าออดนี้มีภรรยาถึงสามคนด้วยกันเขาได้พบภรรยาคนแรกหลังจากที่เขาสมัครเข้าวงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองที่พิษณุโลกอันเป็นบ้านเกิดของเขาและได้พบกับนักร้องสาวจากโคราชที่ร่วมทีมงานเดียวกันในนามอัญชลีสีฟ้าหรือมีชื่อจริงว่ากิมเองแซ่จิวรู้จักมักคุ้นดูใจกันราวๆหนึ่งปีจึงตัดสินใจอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันและร่วมร้องอยู่กับครูสำเนียงถึงสามปีจึงได้โยกย้ายไปอยู่กับไพรวันอีกหนึ่งปีก็เลยเบื่อหน่ายย้ายตัวเองไปผจญภัยที่บ้านภรรยาที่ตลาดโคกรวดนครราชสีมาโดยภรรยาทำอาชีพค้าขายส่วนเขาเองเป็นสารถีถีบสามล้ออยู่ถึงสองปีเศษทีเดียวจึงได้ติดตามฉลองผู้สว่างเข้าสังกัดวงดนตรีบรรจบเจริญพรหลังจากที่เขาได้ไปชมดนตรีที่ชัยภูมิเขากับกิมเองภรรยาคนแรกซึ่งได้โยกย้ายเข้ากรุงมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันและมีทายาทโซ่สวัสดหนึ่งคนคือเด็กหญิงสุนิกเรืองรัศมีหรือตุ๊กตาต่อมาหลังจากที่ชื่อระพินภูไทโด่งดังก้องฟ้าแล้วว่ากันว่าเพราะเพลงคิดถึงพี่หน่อยเป็นเหตุให้ระพินภูไทได้กับภรรยาคนที่สองนั่นคือโสภาเทียมนิรมิตหรือน้องอู๊ดซึ่งต่อมากลายเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาแต่เพียงผู้เดียวเล่ากันว่าในช่วงที่เพลงคิดถึงพี่หน่อยโด่งดังมากๆนั้นโสภาเทียมนิรมิตสาวงามวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งช่วงนั้นเป็นนักศึกษาวิชาครูของวิทยาลัยครูจันทร์เกษมและมีรกรากเป็นชาวมหาชัยชื่นชอบในเสียงเพลงของระพินภูไทและได้มีจดหมายมาขอรูประพินภูไทแต่แทนที่ระพินภูไทจะส่งรูปให้เธอเขากลับติดตามจากที่อยู่ไปพบเธอด้วยตนเองจากจุดนี้ทั้งสองก็กลายเป็นคู่รักน้องอู๊ดโสภาเทียมนิรมิตจึงกลายมาเป็นภรรยาคนที่สองของเขา และมีทายาทหนึ่งคนคือเด็กชายนิรชนเรืองรัศมีหรือจิ้งจกในช่วงที่ระพินภูไทย้ายสังกัดจากวงพินศรีวิชัยไปตั้งวงเป็นของตัวเองนั้นเขาได้พบศรีภรรยาคนที่สามซึ่งมีชื่อว่าอภิญญามาดีหรือชื่อจริงว่าประภามาดีชื่อเล่นว่าแอดโดยเจอกันที่วังชมพูเพชรบูรณ์ในช่วงที่เขากำลังแต่งเพลงและเธอก็คือแฟนเพลงสาวคนหนึ่งที่มาเยี่ยมเขาด้วยความต้องใจในความงามเขาจึงชักชวนให้มาเป็นนักร้องร่วมวงและก็ได้ผลเธอจึงกลายมาเป็นภรรยาคนที่สามในที่สุดความจริงระพินภูไทน่าจะอยู่ร่วมกับสี่ภรรยาทั้งสามคนอย่างมีความสุขถ้าหากไม่มีปัญหาเศรษฐกิจจนเป็นเหตุให้ภรรยาคนโตคนแรกและภรรยาคนที่สามต้องดิ้นรนขวนขวายหางานทำโดยแยกไปช่วยพี่สาวค้าขายอยู่ในย่านทรงวาดซึ่งเรื่องนี้เขายังพอรับได้แต่ต่อมาภรรยาทั้งสองไปร้องเพลงในไนท์คลับเขาจึงยับยั้งแต่เมื่อไม่ได้ผลในที่สุดจึงต้องมีการหย่าร้างดังที่ปรากฏในข่าวเขาเองยอมรับว่าเขายังมีความผูกพันทางใจอยู่กับเธอผู้จากไปทั้งสองคนถ้าสำนึกตัวและไม่ก่อเรื่องเสื่อมเสียเสียก่อนแล้วถ้าเดือดร้อนหรืออยากจะโผกลับเข้าสู่อ้อมอกเขาตามเดิมเขาก็ไม่ขัดข้องอะไรแต่เขาเองก็อดจะรำพึงไม่ได้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ขอให้เป็นไปตามกรรมไม่เหมือนอย่างภรรยาคนที่สองที่เขาจดทะเบียนสมรสด้วยกันเป็นผู้ที่อยู่ในโอวาทของเขาเสมอจึงไม่มีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันนี่คือสถานการณ์ชีวิตของระพินภูไทในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จะเข้าปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นช่วงที่เขาผ่านความรุ่งโรจน์สูงสุดในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ว่ากันว่าเขาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากมีค่าตัวแพงที่สุดวงของเขามีงานถึงคืนละสามที่ตลอดปีจนต้องทำวงขึ้นสามวงและเปิดแสดงในพื้นที่ไม่ห่างกันมากนักเพื่อที่หัวหน้าวงจะได้วิ่งรอกได้ช่วงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของเขาระพินภูไทจึงมีเงินทองมากมายรวมทั้งมีความสุขสบายและความสุรุ่ยสุร่ายเขามีรถยนต์ถึงสี่คันคือแลนเซีย บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีตรองและโตโยต้าถึงขั้นต้องจับไม้สั้นไม้ยาวว่าวันหนึ่งวันหนึ่งจะใช้รถคันไหนความที่เขามีภรรยาถึงสามคนประกอบกับความมีน้ำใจของเขาทำให้ทรัพย์สินที่มีร่อยหรออย่างรวดเร็วต่อมาเมื่อความนิยมตกต่ำลงระพินภูไทเริ่มประสบปัญหาชีวิตมากมายจนกลายเป็นคนดื่มเหล้าจัดต้องเลิกวงประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพราะเมาจนร้องเพลงไม่ได้ภรรยาก็แบ่งสมบัติและเลิกราแยกย้ายกันไปจนเหลือภรรยาคนที่สองซึ่งกลายเป็นคนสุดท้ายที่อยู่เคียงข้างเขาระพินภูไทผู้โด่งดังกลับกลายมาเป็นคนจนเหลือแสนอีกครั้งหนึ่งเหมือนก่อนที่เขาจะโด่งดังช่วงตกต่ำนี้ระพินภูไทไม่มีทรัพย์สินใดๆเหลือยกเว้นแต่ชื่อเสียงเก่าๆและความสามารถในการร้องเพลงมีหนำซ้ำเขายังเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วยระพินภูไทเสียชีวิตลงในวัยเพียง สามสิบสี่ ย่าง สามสิบห้า ปีด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตกที่โรงพยาบาลมหาชัยเวลา สี่นาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งอาการเส้นเลือดในสมองแตกเกิดจากเป็นโรคความดันสูงว่ากันว่าในกรณีของระพินภูไทน่าจะมีสาเหตุสำคัญมาจากการดื่มอย่างหนักนั่นเองเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบคืองานศพของระพินภูไทที่มักจะรับรู้กันว่าเป็นไปอย่างเงียบเหงาและตายแบบไม่มีโลงจะใส่ศพนั้นแท้ที่จริงแล้วปิยะตระกูลราชพระเอกหนังชื่อดังหัวใจลูกทุ่งได้จัดการประสานงานเรื่องวัดและออกค่าใช้จ่ายงานศพของระพินภูไทให้ทั้งหมดนอกจากนี้ปิยะยังได้ติดต่อ หนังกลางแปลงมาฉาย เพื่อให้งานฌาปนกิจศพระพินภูไทมีความยิ่งใหญ่ และมีผู้คนมาร่วมงานมากมาย ครอบครัวของระพินภูไทซาบซึ้งใจมากๆ ทั้งทั้งที่ปิยะตระกูลราชในตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ในวงการลูกทุ่ง และไม่ได้รู้จักระพินภูไทเป็นการส่วนตัว แต่เขายังมีน้ำใจมาช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนแม้แต่น้อย ทั้งหมดนี้คือเกร็ดชีวิตส่วนหนึ่งของระพินภูไทนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของเมืองไทยคนหนึ่ง
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและภาพประกอบจากนิตยสารภาพดาราฉบับที่ สิบเจ็ด ประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
นิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้อง ขอบคุณข้อมูลจากข้อเขียนของคุณรณรงค์แสงตะเกียง และข้อมูลจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง
และภาพอื่นๆที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ